สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ Channel Funova นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับการ์ดที่มีชื่อว่า Union Arena นะครับแล้ววันนี้คนที่เล่นอยู่กับปู่คือน้องภพนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ใช่พี่ฟ้านะครับเพราะว่าพี่ฟ้ายังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับเลยอยากนำเสนอ UA บ้างนะครับเอาล่ะใครเริ่มก่อนคู่ขี้
คู่ครับพี่
ขี้
โอเค
พี่เริ่มก่อน
ได้ครับ
ทุกคนอาจจะงงๆนะครับ Union Arena เนี่ยไม่เคยทำลงช่องเลยนะครับมีแต่เปิดกล่องนะครับอันนี้เป็นวิธีเล่นนะครับเป็นการเล่นนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราจะจั่วคนละ7ใบก่อนนะครับ แล้วเราก็เลือกว่ามือนี้เราจะเล่นไหมนะครับ โอเคมือนี้พี่เล่น
เล่นเหมือนกันพี่
โอเคพอเราเล่นพอเราคิดว่ามือเราได้แล้วเราก็เอามาวาง7ใบนะครับ เป็น life นะครับ อันนี้เนี่ยใน Union Arena เนี่ยเรียกว่าตีหมด7 life นี่คือจบเลยแพ้เลยนะครับ โอเคมาผู้เล่นเริ่มก่อนนะครับจะมี1 action นะครับแล้วก็ไม่ได้จั่วเพิ่มนะครับเอาล่ะลงก่อนเลยผ่านเลย
โอเคครับตามผมนะครับจูหนึ่งครับ จ่ายหนึ่ง action ครับ ลงศูนย์แม่ตัวหนึ่งแล้วก็ จ่ายหนึ่งครับ
เวลาลงมานอนก่อน
โอเคครับ แล้วก็
นี่มันชื่ออะไรวะ
ผมเรียกว่าดินจาเฉยๆ
<laughs>
แล้วก็ลงโทชิครับแล้วก็ผ่านเลยครับ
ฮัต อันนี้มันชื่ออะไรฮัตโตริป่ะ
จำไม่ได้นะครับโอเค
ฮัตโตริ แต่นี้ น้องภพครับมาในเรื่องของ
กินธรรมะครับ
กินธรรมะแล้วก็ของปู่มาในเรื่องของ Dr.Stone นะครับเอาละเข้า
โอเคครับ
turn 2จัวดันเลยไม่สนแล้ว
โอเค ใจร้อนมากเลยนะพี่โ
ใจร้อนนี่
อเคครับ
แล้วก็ตีเลยตีเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาไปไหนเอาเราไปกลาง
โอเคครับ
สร้างความลำบากให้ฝั่งตรงข้าม
ยืบใบกลางนะครับ
ฮึด
บวก 3,000 ครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีครับ trigger บวก 3,000 แล้วก็จับตั้ง1ตัวนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผ่านเลย
ครับ โอเคครับผมนะครับจุดหนึ่งครับ ดันขึ้นไปครับ ละลายย้ายลายขึ้นมา
ไม่อยากให้นี่ด้วย
จ่ายหนึ่งครับลงโทชิ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับ ลงคอนโดครับ
คอนโด
โอเคครับ แล้วก็ตีเลยครับ
ตี
2,000 ตีใบแรกครับ
เข้าใบแรกเลยนะ
ใบแรกเลย
บวก
โอเคครับ
3,000 แต่ไม่มีตัวแล้วนะครับ เอาละ turn นี้ครบ3 action แล้วนะครับเป็น turn ที่3แล้วนะครับ เอาละเริ่มจากการลงเซนคู่ครับแล้วตามด้วยยูซุริฮะนะครับ ยูซุริฮะบอกว่าเมื่อลงมานะครับต้องเอาการ์ด top deck 1ใบนะครับใส่เข้าไปใต้ อันนี้นะครับใส่ให้ใต้ตัวละครนะครับเอาละใจหนึ่งครับใช้น้ำยาชุบชีวิตนะครับถ้าใครดูในเรื่องนะครับอันนี้คือยาที่ให้แตกออกจากหินนะครับ ก็เอาใบที่อยู่ใต้ตัวละครนะครับกลับขึ้นมือนะครับแล้วหลังจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับเลือกทิ้งเป็นน้ำยานะครับเอาแล้วตอนนี้เมื่อถูกดึงออกการ์ดที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยยูซิฮะจะกลับมาหัวตั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ action ก็จะกลับมาตั้งด้วยนะครับ รู้สึกเซ็งเลย อันนี้ขอวางทับนะครับ ไปแล้ว เป็นน้ำยาเป็นถ้ำ ช่วยแห่งชุบชีวิตนะครับ เปิด7นะครับ หา น้ำยานะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ เอาที่เหลือลงใต้กองนะครับ แล้วก็ไม่เจอนะครับ ความสามารถของถ้ำนะครับ สามารถแท็บตัวเองเอาน้ำยานะครับ เข้าไปสอดไปข้างใต้ได้นะครับ โอเค อันนี้ยูซุริฮะแท็บนอนนะครับ แล้วชี้ character ฝ่ายเรา1ตัวบวกพลังโจมตี 2,000 นะครับ หลังจากนั้นตัวที่ชี้นะครับ ถ้าเป็นไคจูไทจูนะครับ มันจะบวกพลังเราจะได้ Impact 1 ด้วย 4,000 Impact 1 ใบบน
เข้าเลยพี่ มาเลย เก็ตขึ้นมือครับ
เกต ผ่านแล้ว
โอเค โจครับ3 action ดันโทชิขึ้นไหมครับ
ดันอีกแล้ว
น้องดันครับ
เดี๋ยวมานาไม่พอนะ
พอพี่
เฮ้ย
โอเคครับจ่ายหนึ่งครับ มี3 G แล้วนะครับลงคอนโด โอเค จ่ายอีกหนึ่งครับ ลงโทชิไปข้างหน้าครับโทชิตัวนี้บอกว่าถ้ามีชินเซนอยู่5ใบบวก1ตัว 1,500 ครับบวกตัวนี้เป็น 3,000
อ๋อเป็น 3,000
โอเคครับแล้วก็จ่ายอีกหนึ่งครับ ลงไทจี้ข้างหลังหน่อยลงโซโกไว้ข้างหลังให้จี้หน่อยครับ
โอ้ โอเค
โอเค
3,000 ตี
3,000เปิดครับใบแรก
ใบไหนใบแรกเลยนะ สเปรย์ครับ
โธ่ให้ออกก่อนก็ไม่ได้โอเค
ยิง อย่าเพิ่งตีดิ จั่วครับ
ผ่านครับ
เอาแล้วพอจั่วได้ใบนี้มีความหมายเลยทีเดียว ใจดึงก่อน เหยียบไทจูขึ้นไปครับ เลดไทจูใจหนึ่งลงยูซิริฮะอีกใบครับ แล้วก็กดเทคใบนี้ครับจับนอนเอาอันนี้ขึ้นมือ ก็คือน้ำยาครับแล้วก็ใจหนึ่งใช้น้ำยาครับ เอาใบนี้ขึ้น นะครับแล้วก็งัดยูซุริฮะขึ้นแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับทิ้งใบนี้แล้วก็งัด AP 1ใบแล้วก็ใจหนึ่งลงเป็นทางด้านของสึคาสะครับเอาเหมือนเดิม
คือ เสียบ
เข้ามาสอนนะครับแต่อันนี้จะยังไม่ลุกนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่มาแก้สอดได้นะครับ
อืม
แล้วก็ ยูซุริฮะครับชี้ไทจูครับ
อืม
บวก 2,000 แล้วก็ได้1 Impact นะครับตัวนี้ก็เช่นกันครับบวก 2,000 ได้1 Impact นะครับเอาตีตัวนี้ก่อน 6,000 1 Impact ครับถ้า
อืม
ฝั่งตรงข้ามบล็อกนะครับเราจะได้จั่วจะ แล้วก็เมื่อไทจูสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับต่อให้ชนะเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ตายนะครับ
อืมแต่ Impact
ตีเลย 6,000 Impact 1เข้าแล้วใบเดียว
ก็ต้องเข้าครับเชิญเลย จึ๊บสเปรย์ครับ ต้องตัวนี้ไปเลยครับเอาไปเลยเนี่ยเคลียร์ตัวใหญ่
เน้นเคลียร์ตัวใหญ่นะครับ แต่ตัวเล็กยังอยู่ครับ 4,000 Impact 1 ครับ
อืม เข้าแล้วมา
ใบนี้
ใบนี้อ่ะ คอนโดครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรผ่านแล้ว
โอเคครับ
สึกษาตัวนี้นะครับต่อให้จบ turn ทุกที่เนี่ยเวลาจบ turn เนี่ยมันจะตัวละครเราจะกลับมา
อืม
active นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการ์ดเสียบอยู่นะครับก็จะไม่ขึ้นมา active นะครับ
โอเคครับ
ผ่านแล้ว
จั่วครับผมพอเถิด Extra ครับจั่วหนึ่ง จ่ายหนึ่งครับ เลโทชิขึ้นมาครับ
โทชิบอกว่า
โทชิบอกว่าถ้าเรามีชินเซ็น5ใบ
โอเคเกิน
เราเกิน5ใบจิ้ม1ตัวถ้าตัวนี้ออกต้องบล็อกครับ
อ๋อบังคับบล็อก
ครับบล็อกครับบล็อกครับจิ้มตัวนี้ครับต้องบล็อก จ่ายหนึ่ง
ไม่นะไทจู
ลงครับพอนโดอีกตัวหนึ่ง เปิดเลยครับ 2,000 บล็อกครับ
ตาย
2 dam ครับ
หุย
2 dam 2ใบบนเลยครับ
บวก 3,000 กับไม่มีอะไรแต่ว่าตัวนี้งัดไม่ได้ครับ ต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เขาจะงัดไม่ได้
1,500อีกทีครับ
อยู่ดีก็เสียเปรียบ color ครับ
มือไม่มีมือผ่านเลยครับ
ไม่ มีมือครับเอาละครับจั่วครับไอ้เหี้ยเตรียมแพ้ได้เลยเนี่ยเอกตาดอครับอยู่ดีๆก็จะแพ้เฮ้ย แต่สุดท้ายแล้วมันมีปาฏิหาริย์ครับ น้ำยาครับหยิบใบนี้ขึ้นมือแล้วก็ทิ้งใบถัดไปทิ้งนี่ครับอันนี้งัดครับ ใจหนึ่งเอ้ยแล้วก็งัดอันนี้ด้วยก็เท่ากับมี
งัดก่อน
ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีอันนี้แท็บนะครับเอาน้ำยามาเก็บนะครับ
จึ๊บ
แล้วก็อันนี้แท็บครับยูซุริฮะบวกพลังครับ บวก2ตัวเลยครับ
ปล่อยเข้าเลยครับ
8,000 ครับ
เข้าเลยครับ
เอ้ยไม่ใช่ครับ 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000ครับ
ทารัน พัน
9,000 Impact 1
เข้าไปเลยครับประมาณ เก็ตขึ้นมือครับ
จะมีพลังอะไรเยอะขนาดนั้น
เยอะเกินไปครับ
ผ่านแล้วครับ
จั่วครับ อยู่ก็พลังเยอะ
อยู่ๆก็พลังเยอะครับ
อะไรครับ ไมคอโดขึ้นไปครับ
เอาละโดนแล้วอ่ะ3เวฟ
จ่ายหนึ่งครับสเปรย์ครับ
เฮ้ย
สเปรย์ครับสเปรย์นับตามจำนวนชินเซ็นที่อยู่บนสนามนะครับ
โอ้ มี7ตัวครับ
โอเคครับ
ยิง 7,000 ครับ ถ้าเป็น turn ที่แล้วคุณไม่สามารถยิงผมได้ไม่ใช่ล้อเล่นครับ
ใช่ จ่ายสองครับผม ลงคอนโดครับคอนโดบอกว่าถ้ามี5ตัวจับ นอนได้1ตัวครับ
นี่คือเอาซาน่าโล่ง
โล่งเลยครับแล้วก็2 dam ครับ
หมดเลย
หมดเลยครับทีเดียว
แพ้ครับเรียบร้อยครับรอบนี้จบด้วยชัยชนะของกลุ่มชินเซนกุมินะครับ
แพ้ ครับผม
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้น
เฮ้ยหมดเฉยเลย
โอเคครับ
โอเคคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงตรงนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราก็ลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามารับชมนะครับ